สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ครับก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าผมไม่ค่อยเป็นทรง คลิปนี้นะฮะทำขึ้นมาตามสัญญานะฮะหลังจากที่คำเรียกร้องของน้องๆหลายๆคนนะฮะบอกว่าพี่คะอยากดูอยากชมแล้วนะฮะสำหรับคลิปนะฮะเขาเรียกว่า the best of skincare ที่พี่ใช้ในปี สองพันสิบสี่ หรือปีที่แล้ว ว่าพี่ชอบตัวไหนบ้างแล้วก็มีตัวไหนบ้างใน ห้า อันดับใช่ไหมฮะแล้วก็มีหลายๆคนบ่นมาตั้งแต่คลิปตอน the best of makeup แล้วว่าพี่ครับหนูฟังไม่ทันจริงๆค่ะเดี๋ยวพี่จะพยายามช้าๆให้นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าตัวไหนขึ้นชื่อได้ก็จะขึ้นเนาะที่จะพูดมาจริงๆมันมีห้าอย่างแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่มันซ้ำกับคลิปที่แล้วนะฮะแต่ว่าก็รวมห้าอย่างแล้วกันเนาะอย่างแรกที่จะเริ่มมาไล่กันที่ตัวนี้ดีกว่านะฮะอ๋อเป็นตัวที่ใช้แล้วรู้สึกโอเค happy ใช้แล้วเห็นผลดีนะฮะก็คือเป็นตัวครีมใต้ตาตัวนี้นะฮะก็คือ Bioderma Sensible Eye ตัวนี้ใช้แล้วเอ้ยโอเคดีนะคะใต้ตาดูแบบตื้นขึ้นรอยเลยรอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นน้องๆหลายคนบอกว่าพี่คะแล้วตัวอื่นๆที่พี่เคยรีวิวไปราคาแล้วไม่ใช้แล้วหรอใช้บ้างนะฮะพี่จะเป็นคนใช้สับๆกันแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่าเออโอเคชอบแล้วถ้าเกิดวัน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 ณวันนี้มันยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดในวันใดวันหนึ่งพี่เจอตัวอื่นที่มันดีพี่ก็จะออกมาพูดเป็นตัวตัวแล้วเดี๋ยวพี่มารวบยอดให้ว่ามันถ้าเทียบกันแล้วอันไหนดีกว่ากันแต่อันนี้คือที่รวบรวบมาแล้วความรู้สึกของอาร์มหรือความรู้สึกของพี่เองว่ามันโอเคนะอ่ะอย่างตัวนี้ก็คือ Bioderma นะฮะอันนี้น่าจะหาซื้อได้ที่วัสันเป็นตัวใต้ตาที่พี่ว่าใช้แล้วโอเคเลยใช้แล้วดีพี่กับมาร์ตี้ให้ใช้ไปนะฮะตัวต่อมาเป็นตัวครีมหน้าขาวนะฮะก็ตัวตัวนี้ใช้ของ Skin Doctor เอส ดี White ตัวนี้ใช้ดีหน้าขาวดีแต่หนาครีมค่อนข้างหนาเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าให้ทาให้ฉีดโอกุมาพี่จะฉีดโอกุมาก่อนแล้วค่อยทาครีมมันถึงจะซึมดีแล้วมันจะไม่เหนียวเกินไปเพราะฉะนั้นก็ฉีดไปนิดนึงแล้วก็ทาตัวเนี้ยครีมมันจะซึมแล้วก็แบบเห็นผลดีมากตัวนี้นะของ Skin Doctor เฮ้ยใช้โอเคหนาดีแพงดีเลิศแล้วก็มีเซรั่มเซรั่มจริงๆใช้เซรั่มหลายอย่างเนาะมันแต่ก่อนก็เคยใช้เซรั่มหน้าลงหน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เซรั่มที่พี่ได้ลองแล้วพี่รู้สึกประทับใจนะฮะแล้วก็ราคาแพงจริงก็คือ สี่พันสามร้อย บาทของ Estee Lauder ตัวนี้นี่แบบโอ้เป็นเซรั่มที่แบบมหัศจรรย์จริงชอบมากแต่แพงมากเลยอะเดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมีตัวไหนแทนได้เดี๋ยวพี่มาแนะนำนะแต่มีเดี๋ยวมีมีมีให้ดูนะครับว่าตัวไหนแทนได้เพราะตัวนี้แพงอะ สี่พันสามร้อย บาทใช้แล้วแบบแค่แปะทั่วไปข้างหน้ารวดหน้าก็แบบมันใช้แค่ตอนกลางคืนนะฮะใช้แล้วแบบหน้าก็แบบฟื้นฟูดีแต่ว่าเดี๋ยวมีตัวที่ราคาแบบถูกมากแล้วเดี๋ยวมาแนะนำคลิปหน้าแต่ตอนนี้คลิปนี้ยกให้อันนี้ไปก่อนนะแล้วก็พี่ใช้เป็นตัวนี้นะฮะพีเซราของ เอส เค ทู ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ประจำอยู่แล้วถามเคยบอกไปแล้วแหละว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้คือน้ำปลาเชงเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ใช่น้ำปลาเชงน้ำปลาเจี๊ยบอ๋อก็คือตัวนี้ เอส เค ทู พีเซรานะฮะตัวนี้ก็แพงเหมือนกันแต่ว่าถ้าวันไหนมีตัวไหนมาแทนพี่ก็จะบอกมันนะตัวนี้สรรพคุณรู้ดีอยู่แล้วนะฮะช่วยสารพัดทุกอย่างก็เหมือนเป็นการแบบ ทำให้ครีมซึมทรงซึมดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนมีอุกุมาเราไม่ต้องมีนี้ก็ได้นะเออใช้อุกุมาแทนพอพอแทนกันได้ แต่ตัวนี้มันก็โอเคกว่า ตัวนี้เมื่อเทียบกับฮาดาลาโบแล้วพี่ว่าอันนี้ดีกว่านะ เพราะฮาดาลาโบเวลาแต่งหน้ามันเป็นคราบ ส่วนอีกอันนึงนะฮะก็เป็นตัวที่ขาดไม่ได้พี่ชอบมากก็คือตัว Dolly Secret นะตัวนี้ ใช้มาร์กหน้าเป็นมาร์กที่ใช้ประจำแล้วใช้บ่อยบ่อยมากเพราะว่าดีอ่ะเออพี่ว่ามันโอเคมันดีนะฮะเพราะว่าอย่างแรกคือส่วนผสมดี แล้วก็ไม่แพ้วันไหนที่หน้าแห้งๆหน้าแบบมันแย่มากๆ ใช้ตัวนี้โบกเข้าไปหน้าละคอเลิศเลิศเลย เพราะว่าอย่างบางทีครีมพวกนี้ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่อันเนี้ยถ้าเกิดต้องการผลที่รวดเร็วขึ้นหรือว่าพยายามทำให้ได้เป็นประจำอาทิตย์สักสองอาทิตย์ละวันก็ได้เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ละวันวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่ถ้าวันไหนแบบมากๆจริงๆพี่ก็โบกไปเลยอะกลางวันบางทีก็โบกโบกแล้วก็นอนไปอย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ยเอาอันเนี้ยครอบคลุมคือไม่ต้องเอา skincare ตัวอื่นแล้วโบกอันนี้เข้าไป Dolly Secret เข้าไปรอดนะฮะยังไงก็ ลองหาดูส่วนชื่อแต่ละตัวเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ข้างล่างให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะสับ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 แล้วทิ้งไว้ให้นะฮะยังไงก็พอตอบคำถามแล้วก็ the best of สองพันสิบสี่ในแค่สำหรับ skincare ที่ชอบแล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะให้ทำ the best of อะไรบ้างก็ลองบอกพี่มาข้างล่างนี้แล้วกันนะฮะอยากจะเอาแบบว่าพี่คะโฟมล้างหน้าตัวไหนดี เออ cleansing ตัวไหนดีค่าครีมทาตัวตัวไหนที่พี่โหวตแล้วว่าดีที่สุด ถ้าเกิดอยากดูเดี๋ยวพี่จะมาเรียบเรียงให้ แต่บอกมาแล้วกันว่าอยากจะดู the best of อะไรนะจ๊ะ ยังไงก็ไปแล้วก็สีผมใหม่สวยป้าเพิ่งทำมา ไปแล้วรู้สึกเป็นตัวเองแล้วไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ